Good morning ทุกคน เมื่อคืนเราหลับน็อกไปเลยทุกคน เหมือนกลับมาแล้วแบบอาบน้ำ แล้วก็ หลับน็อก นอนไปเยอะมากนะ โอ้ยยังง่วงอยู่เลยเนี่ย โอเควันนี้เราจะง่วงอย่างเงี้ยแค่แป๊บเดียวเพราะว่า วันนี้เราจะเป็นแบบวันทัวร์กาแฟ ทัวร์คาเฟ่นะ เลยไปชิมให้หมดเลยว่าแบบ กาแฟแต่ละร้านเนี่ยของใครเขาเจ๋งสุด ซึ่งมันเป็นธรรมดาของคน ต่างจังหวัดหรือว่าคนกรุงเทพที่เข้ามาในเชียงใหม่นะเพราะว่าเชียงใหม่แบบ ดังด้านเนี้ยคาเฟ่จะเยอะแล้วก็มีกีตาร์ปะวะ โอ้ย คาเฟ่เยอะแล้วก็ ร้านกาแฟเยอะใช่ไหม คนต่างจังหวัดเวลาเข้ามาที่เชียงใหม่เนี่ยก็เลยแบบ ชอบมาแบบทัวร์คาเฟ่อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเราก็เป็นหนึ่งในนั้นนะเราก็เป็นแบบ คนที่เข้ามาเที่ยวคนหนึ่งในเนี่ย เราก็จะพาทุกคนไปดูนะว่า คาเฟ่ที่เราไปเนี่ยเป็นยังไง แต่จริงเราชิมกาแฟยังไม่ค่อยเป็นนะ ไม่รู้เขาดูเป็นยังไงว่าแบบเอ้ยรสชาติกาแฟนี้อร่อยไม่อร่อยซึ่งเรากินกาแฟมาเยอะมาแล้วเหมือนกันนะเราถือว่าเราเป็นคนหนึ่งที่กินกาแฟเยอะแต่อาจจะไม่ได้แบบ บ้าคลั่งขนาดนั้นแต่แบบ ก็วันนี้แหละจะให้รู้ว่า อันไหนคือกาแฟอร่อยอันไหนคือกาแฟที่ยังไม่อร่อย แต่ตอนนี้เราต้องลุกจากเตียงให้ได้ก่อน โอเคทุกคน ตอนนี้เราก็แพ็คกระเป๋าเสร็จแล้วนะ เดี๋ยวเราจะออกเดินทางไป ร้านกาแฟร้านแรกกัน เราจะพาไปกินกาแฟที่แบบ the best in เชียงใหม่แล้วกันนะ เป็น coffee tour day let's go
Pas de soleil, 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 pas de soleil.
โอเคครับทุกคน ตอนนี้เรากำลังอยู่ที่ Baristo Asian Style นะครับ
ดีๆมากพูดอะไร
เป็นร้านที่แบบ กึ่งโซนเอเชีย กึ่งโซนไทย ใช่ปะ ส่วนนี้เรากำลังอยู่กับพี่ต่อนะครับ
สวัสดีครับ
พี่ต่อ Baristo Asian Style พี่ต่อ present หน่อยครับว่าร้านนี้เป็นยังไง
อ๋อ ครับผม ร้านนี้ก็จริงๆมาจาก Asian style มาจากการที่เรามองว่าจริงๆความเป็นเอเชียมันเข้ากันนะครับ ญี่ปุ่นจีนเกาหลีไทยจริงๆมันมีความคล้ายคลึงกันมากเราก็เลยเอาเป็นที่มาของสาขานี้เพราะเราเชื่อว่าคนไทยจริงๆเนี่ยผูกพันกับพวกแนวอย่างเงี้ยค่อนข้างเยอะ
แล้วที่กล้ากินอยู่นี้นะครับคือบลูเบอร์รี่
อันนี้
dip
ใช่ครับ
เป็นรสชาติแบบเปรี้ยวอมหวาน
โดนัทมีอยู่ไหมอ่ะมี ของ
ส่วนโซนนี้ของเราก็คือพิมพ์บุยนะครับ เป็นชาวเชียงใหม่ที่อยู่ที่นี่
ใช่
กับบิ๋มบุยก็คือเป็นชาวเชียงใหม่ที่อยู่ที่นี่เช่นกันนะครับ โอเค หลังจาก เราไปที่ Baristo Asian Style แล้วนะครับ ตอนนี้เราก็กำลังจะไปต่อที่ร้าน Carrot ซึ่งร้าน Carrot เป็นร้านใหม่ที่ พี่ต่อเขาเพิ่งเปิดมานะ เพิ่งเปิดแบบ เมื่อวานเองมั้ง ใช่ใช่ ซึ่งร้านแครอทเนี่ยเขาบอกว่า เขาใช้เวลาสร้างเนี่ยเร็วมากเลยนะ เขาบอกว่าเนี่ยทำร้านเนี่ยใช้เวลาแค่ 22 วัน คือพี่ต่อเขาจะโหดมากแบบ เขาจะเป็นแบบผู้รับเหมาของตัวเองเนาะ ก็คือ เขามีไอเดียอะไรก็จะแบบสร้างได้เลยโดยที่ไม่ต้องมีแบบ ซึ่งถือว่าเก่งจริงๆนะรีไฮรีไฮ ก็เราจะไปดูกันว่าร้านแครอทของพี่ต่อนะครับ จะเป็นยังไง แล้วกาแฟของเขา จะสู้บาริสโต Asian Style ได้ไหม เอาจริงวันนี้เรากินกาแฟมา สองที่แล้วมันก็รู้สึกแบบ ตื่นตื่นหน่อยนะ เราไม่รู้เลยวันนี้จะหลับไหมเนี่ย เพราะว่าวันนี้มันเป็นแบบ Coffee Tour ฮะ เราชิมให้รู้เลยว่า กาแฟร้านไหนในเชียงใหม่เนี่ย อร่อยที่สุด ที่ร้านแครอทเขาก็ไม่ได้มีแค่กาแฟอย่างเดียวนะครับ ก็จะมีพวก โดนัท ขนมปังสังขยา แล้วก็ขนมปังแฮมชีสด้วยนะครับ
ใช่ครับ ใช่เบเกิลไม่ใช่หรอ อันนี้เบเกิลแต่นี่แฮมชีส อันนี้ฝอยทอง
อืม
แนะนำเมนูไปเรียบร้อย
เกือบถูกแหละ ตอนนี้ผมกินกาแฟอยู่ที่เวลา4 โมงนะครับ 5 โมง เราดูกันว่าวันนี้เราจะหลับกี่โมง วันนี้ที่ผมกินจะเป็นวานิลาลาเต้นะครับ ร้านแครอท รสชาติจะออกแบบ เข้มนิดๆมันหน่อยๆ ผมจะให้แก้วนี้เป็นแก้วที่อร่อยที่สุดของวันนี้แล้วกัน เพราะว่าผมชอบวานิลาลาเต้
Pas de soleil, pas de soleil, pas de soleil.
โอเคทุกคนวันนี้เราจะสอนภาษาเหนือนะครับคำว่าไปส่ง ไปส่งในที่นี้ของคนเหนือคืออะไรครับคุณฝน
ไปส่งคือไปด้วยกัน เช่น เพื่อนเราไปส่งแฟนซื้อเสื้อผ้ามา ก็คือต้องไปและกลับด้วยกัน ไม่ใช่ว่าไปส่งแฟนเสร็จปุ๊บแล้วกลับมาคนเดียวเนี่ยทิ้งแฟนไม่ได้นะ
นั่นแหละมันคือความงงของคนกลางนะครับ อย่างพวกเรา เพราะว่าเราไม่รู้ว่าไปส่งคือไปกลับหรือว่าไปแล้วไปรับไม่กลับมา โค
โค้มันเหมือนแบบสมมติ
อุทานอ่ะ
แกจะวิ่งวิ่งลงมาจากดอยสุเทพมาหาฉันอย่างเงี้ย
เนาะอุทาน
ฉันก็จะโคมึงวิ่งมาเลยเหรออะไรเงี้ย
เออ
คล้ายๆห้วย
โห
เออคล้ายๆหู
โหได้ปะวะ
ก็สุดยอดไง
เออ
เออโห
โห
อ๋อโควันนี้อย่างยม โอเคทุกคนตอนนี้เรากำลัง เดินทางไปขึ้นดอยนะครับ กับไอ้ตั้ม
สวัสดีครับทุกคน
ตั้มคือชาวกรุงเทพที่มาซื้อบ้านที่เชียงใหม่เพราะว่ามันอยากใช้ชีวิตอยู่แบบ slow life
Slow life
อยากเป็นเชียงใหม่เนียน
เชียงใหม่เนี่ย
อยากเป็นเชียงใหม่เนียน
หอยนี่เคยครีม
wannabe
ไอครีมจาก5/6แล้วก็ไอเอ็มจาก2/3นะครับ
2/3ครับป2/3ไง จานยุคนน่ะ จำได้ เอาอย่างอัดอยู่ นะฮะ
เราไปดอยไหนนะ
นี่วันนี้ฝุ่นเยอะหรือหมอกเยอะวะ
เราไปดอยแม่แตงกัน
ดอยแม่แตง จังหวัดเชียงใหม่
ใช้เวลาในการเดินทางโดยรถจากเมืองเชียงใหม่ประมาณ1 ชั่วโมงครึ่ง
ตามกำหนดการต้องออก 11 โมง แต่ตอน่นี
แต ไอคิมทำให้
้
กูอีกแล้ว
เชียกามึงเลทไอ้สัส มึงมันตัวเลท
งั้นเดี๋ยวระหว่างทางเราแวะซื้อกาแฟปะ
มันเป็นลาย
ระหว่างทางเราไปแวะซื้อกาแฟครับ
ใช่เหรอวะ
หัวกูแบนนะเดี๋ยววันเนี้ยกูไม่ได้เป่าผมอะ เพราะมึงนอนเนี่ย กูก็เลยไม่เป่า
ตอนนี้เราอยู่ที่ปั๊มแห่งหนึ่ง เพราะว่าไอ้ตั้มมันต้องมา เอาทิชชู่นะครับเราก็เลยต้อง <coughs> มาที่นี่ ตอนนี้เราได้ทิชชู่มาแล้ว พอไอ้ตั้มหยิบมา นี่คือนายคิมกิตภาสชื่นชวลิตและนายเอ็มสิรินิ่มนวลกุล
ชื่อจริงกูหายไปไหนวะ
กิติพันธ์ ซึ่งพวกเรา3คนบวกไอ้นี่อีกคนหนึ่งเป็น4คนมาจากโรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนนะครับ ตอนนี้เรามาอยู่ที่ร้าน Stay Wild นะครับอยู่บน กลางดอย ดอยอะไรสักอย่างไม่รู้ ที่นี่ก็จะมีให้เล่นล่องแก่ง แต่เราจะมานั่งชิล ตอนนี้เราอยู่สูงกว่าระดับน้ำอยู่ประมาณ450 เมตรนะครับ ทุกคน วิวที่นี่ก็ดีมากนี่ ให้ดู จะเป็นแอ่งน้ำเอาจริงทุกคน ข้อดีของเชียงใหม่นะครับก็คือแบบ สมมติเราอยู่ในเมืองอย่างเงี้ยเราก็สามารถจะออกมาได้แล้วก็มาขึ้นมาในที่ชิลๆอย่างนี้ได้กับธรรมชาติเนาะเพราะถ้าอยู่ในกรุงเทพเนี่ยจะออกไปหาธรรมชาติได้ก็ต้องออกต่างจังหวัด แต่ว่าเนี้ยคือเราขึ้นดอยมาหน่อยนึงก็จะได้แบบพื้นที่เขียวๆ แล้วก็มีแบบ น้ำลำธารอย่างเงี้ย ให้อยู่กับธรรมชาติ คนก็เลยชอบมากันเยอะเนาะเพราะว่ามันชิลอะ เรารู้สึกว่าอยู่อย่างนี้แล้วมันชิลอะ ไม่รู้ทุกคนเป็นมานะแต่เวลาเราแบบมาที่ธรรมชาติอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่า หัวเรามัน โล่งขึ้นแล้วก็คิดอะไรได้ดีขึ้นเนาะ เพราะอยู่ที่กรุงเทพหรืออยู่ในเมืองเงี้ยมันจะวุ่นวายเวลาเราไม่ทันได้แบบ มีเวลาคิดอะ พอเรานั่งอยู่ที่เนี่ยเราก็แบบ ฟังเสียงน้ำฟังเสียง ต้นไม้ฟังเสียงอากาศแล้วมันรู้สึกแบบ ชิลอะเราได้คิดอะไร มากขึ้น
ไปพาไปก่อน
แล้วตอนนี้เราก็ถึงข้างบนดอยนะครับ ถึงที่พัก ชื่อบ้านปลายฟ้าเพราะเราอยู่ตรงปลายฟ้ากัน เดี๋ยวพาไปดูที่พักกันดีกว่า โอเคทุกคนตอนนี้เราอยู่บนดอยแล้วนะครับดอยอะไรกูยังไม่รู้เลยสรุปดอยอะไรวะ เราก็ลองมานั่งชิลรอกินหมูกระทะ
ไอ้เหี้ยมันคือดอยเหี้ยอะไรวะ
อากาศอยู่ที่ประมาณ10 องศานะครับ รู้สึกถึงความชิลและลมที่เป็นธรรมชาติอยู่ที่นี่เขาจะปลูกสวน เลี้ยงสัตว์เลี้ยงควาย เลี้ยงวัว ใช้ชีวิตแบบ พอเพียง แต่ก็ถือว่าดีนะเพราะว่าที่เนี่ยเขาเป็นแบบเจ้าของที่หลายๆที่แล้วก็เขาก็ทำเป็นแบบโฮมสเตย์หลายๆอันแล้วก็มีตรงกลางเป็นโรงอาหารซึ่งให้ทุกคนอ่ะมาแบบ เช่าหมูกระทะได้ เชื่อวะ ให้ทุกคนมาเช่าหมูกระทะในการกินได้ แล้วเราก็มากินหมูกระทะกันบนดอย อะไรสักอย่าง ที่รู้แค่ว่าอยู่ที่ปลายฟ้าโฮมสเตย์ โอเคทุกคน ตอนนี้เรากำลังจะเข้านอนกันแล้วนะครับ ไอคิมก็กำลัง ฝึกฝนกลยุทธ์เป็นโค้ชทีมฟุตบอลนะครับ เป็นความใฝ่ฝันอันยิ่งใหญ่ที่คิมจะเป็นให้ได้ เชี่ยหนวดกูยังพรึบอ่ะ มึงได้เอาที่โกนหนวดมาปะ
ไม่ได้เอามาอยู่ที่ห้อง
ทิปนะครับทุกคนหนวดของพวกเราทุกคนจะขึ้นตอนกลางวันไม่ใช่ตอนกลางคืน หลายคนชอบคิดว่าหนวดชอบขึ้นตอนกลางคืน ดังนั้นผู้ชายก็เลยควรกวนหนวดตอน
กวนหนวด
โกนหนวดตอนเช้าอ่ะ
ทำไหนก็ได้ค่ะเท่ากัน
เออจริงๆตอนไหนก็ได้วะเพราะว่ามันขึ้นตอนกลางคืน เอ้ยมันขึ้นตอนบ่าย สำหรับวันนี้นะครับ เราก็ได้กินหมูกระทะไปแล้วก็ดูหนังกลางแปลง เป็นอารมณ์ชิวๆบนดอย ส่วนพรุ่งนี้พวกเรายังไม่รู้ว่า จะทำอะไรกันต่อ วันนี้ เราก็จะนอนแล้ว เข้านอนเป็นเวลาที่แบบเช้าสุดๆ ในทริปนี้
ตี 1:50เช้าแล้ววะ
Good night ทุกคน Good night ทุกคนครีมเร็ว
Good night.
GoPro turn off.